ลงหวยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะวันมื้อนี้ก็ต่อคลิปกันเนาะค่ะเนาะฮอดหวยแล้วค่ะพี่น้อง สิมากลหน่อไม้กันเนาะค่ะ แต่ว่าไปเห็นจังอื่นค่ะพักน้ำค่ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ยยอดกำลังงามๆค่ะพี่น้องเห็นไหมยุงก็หลายหลายอยู่ในน้ำเป็นหวยค่ะพี่น้องเห็นไหมอือนี่ค่ะ ผักน้ำเก็บผักน้ำไปน้ำพี่น้องมาว่าห่วยกันเนาะค่ะเฮาสิมากลหน่อไม้กันบ่ด้านฮอดกอกำลังยางพู้นไปแล้วเอื้อยเพิ่นสองคนไปแล้วแม่ป่าเพิ่นในพานน้ำหนาบแล้วค่ะ บางยานกับเพิ่งอันสังหารหั่งมิ่มไปค่ะได้หั่งหนึ่งลงห่วย เก่งได้แม่ป้าเพิ่นได้ทุกอย่างเลยเฮากับเป็นตากล้องจักสิพาจมน้ำตอนใดดอกพี่น้องเห็นปะจักสิตกน้ำตอนใดดอกเฮาฮะเลาะน้ำไป
ก็ยากถึงยากกินเลย
ผักกูดงามเลยเด้อเลาะลงไปลุ่มแหงงามเด้อผักกูด
นี่เด้นี่ ใบนี่ใหญ่ๆนี่นะ
ก็เบาหวานมื้ออื่นนี่แล้ว
เออ
มันเป็นหักไหมก็คือเบาหวานเขาเลย
นั่น
หักไหมหักไหม
กินหลายบ่ดีเด้อเขาเว้า
เอา
เอาไหมเอาใบมันใส่
พันเด็กใบบอนก็น้อย
ใส่ใบบอนไม่น้อยๆนี่นี่เด้ใบใหญ่ๆนี่เออเอาละเอามาลูดซ่อนซ่อนซ่อนกันแล้วก็ห่อใส่ กินหลายเจ็บคอ
ขาด
เจ็บคอไปไปหาหมอเขาก็สิว่าโควิดเกิดขึ้นอีกละอ่ะใส่
กินอันนั่นกินน้ำพึ่งเดือนห้า
อันนี้โอ้
บ่กินดอก
ยเนาะอืมอืมน้ำอยู่เป๊ะๆออกมานะพี่น้อง
โอ้ยน้ำมันที่บ่งมันเท่าไหร่บ่ออก
มันกินอะตูมันเบาหวาน
น้ำผึ้งเดือนหา
ตุ้มเขานักกินอยู่
น้ำผึ้งเดือนหา
โอ้ยอย่าไปละ
พอเองคนเห็นมันมาก
โอ้จ้ะอืม
กินใส่นี่
เออเอานั่งนั่งนั่ง
กินใส่นี่
กินใส่ได้
กินใส่หินหวัง
นี่โยดเป๊ะ
ปาดโถ
เป๊ะ
เออแม่ปาดโถคือน้ำลายแท้นี่นะ
เอาเป็น
น้ำโยดเป๊ะเป๊ะ
เอาเป็นผู้ใหญ่เอาไหม
เบิดคำนี่หวานเบิด
เอาเลย เบิดบังเด้อพุ่นน่ะ หวานเจี๊ยบ
อืม แซ่บ
ตอดแถวแล้วแหละบาท
ฮะ
สงสัยจะตอดแถวแล้ว
นั่น
ยังมาตอดแถวะ
อันนี้สิบ่กินเด้นี่ อันนี้สิไปใส่อันเครื่องสำอางเด้อนี่เด้อทอน
อืมอืม
ได้หรือบอนไซ
เอาถุงมาใส่
เอาไปใส่ฝาเขาว่า ไปใส่กับอัน
ทาหนา
อืมทาหน้าเขาว่าหน้าสิเนียน
ตอดแถวแหละ
แน่นตอดฮอดแขวเพิ่นนั่น
ถือหรือมันกินเต็ก
มันกินได้ตอนพี่น้อง มันตอดแขว
โอ้ย
เห็นไหมพี่น้อง
จำน้ำหวาน
แซ่บคัก พันนะพันนะ คักบ่หวานเจี๊ยบ
เพราะ เบาหวานขึ้น
ยาเขาว่าอันนี้ ยารักษาเบาหวาน
รักษาเบาหวานให้คงที่
เพิ่มความหวานให้นิดหนึ่ง
บักผ้าฮัก กันผ้าฮักเอ้ย เอาสิเอาให้มันหมด
กินเบิ้ลน้ำนะ
ก็กินลูกมันนะยายจับ
ไอ้นี่มันผสม ผสมอึมันเอา เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวอมหวาน
รสชาติ เปรี้ยวอมหวาน
รสชาติเปรี้ยวอมหวาน ตัวเหลืองๆเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวๆนิดนึง
อือฮึ ข่อยไปกินอีหยังมันคือเป็นขมขมๆ
ผมน้ำมันนะ
น้ำมันขม
บ่แมนลูกมัน
บ่แม่น ข่อยอันนั้น
ลูกมันอยากแก่
ข่อยไปเด็ดผักอันนี้
โอ้ย
พี่น้อง
ขี่มัน
มันติดมือคม ยางอันผักน้ำนี่ไหม
ๆไม่ต้อยพุ่นบ่ตัวหวานผักกูด
แม่นเลาะไอ้คนว่าป่าพักกูดทางหมดนี่หมองใจบ่คือนี่แหละคุณบ่เอา
นี่เด้มองใส่
เป็นขมขมๆกินยังไงก็ขม มันขมอีหยังมัน
มันกินดอกไม้
บอก
มันกินดอกไม้ยามนี้นะ
อืม
เพราะว่ามันมีดอกมันดอกอะไรดอกไม้เนี่ยมันไปเอาน้ำหวานน้ำดอกไม้
เป็นขมติ๊กเลยเด้ บอก
ดอกไม้ทุกชนิด
อืมถ้าเป็นขมขมๆไหม
มันเป็นหากไม้ นี่แหละรักษาเบาหวาน มันก็เลยขม เอาห้างผงน้อยเขาน่ะเอาห้างนิ่มน้อยเนี่ย มันอยู่ในป่ามัน
อืม
เด็ดเอาเลยไม่ต้องอุด
เบิ่งในพานเพิ่นว่า
อันนี้มันหัวน้ำมันเต็ม
ให้พานเพิ่นมาเด็ดเอาเพิ่นว่า.